กราบเรียน ท่านประธานที่เขาเยอะ
เคารพครับ
ไม่ทันซะแล้ว ไม่น่าเป็นตัวหลังเลย
ก็อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้ทราบงบประมาณ
ประท้วงค่ะ
14,600 กับ 25 ล้านบาท
คุณไพฑูรย์ครับแป๊บหนึ่งครับมีผู้ประท้วงครับ
ที่ได้สูญเสียไป
คุณไพฑูรย์ครับ
ครับ
มีผู้ประท้วงครับ
ไม่ต้องเหมือนมากก็ได้นุ้ย
เชิญครับประท้วงเรื่องอะไรครับคุณหวายครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันปันทิสาสมาชิกตลกจากกรุงเทพมหานครขอประท้วงท่านประธานเรื่อง
เชิญครับ เรื่องอะไรครับ
ปล่อยให้สมาชิกที่
พวก
โอ้ย
อ่านไม่เป็น
สมาชิกที่อภิปรายอยู่ ใช่ไหมฮะ
ปล่อยให้สมาชิกอภิปรายมีอารมณ์
โอ้ไอ้นั่นก็พึ่งไม่ได้ โอ้ยถามคนอื่นเลย
เชิญเลยครับ เชิญนั่งก่อนนะฮะคุณหวาย เชิญผู้อภิปรายต่อเลยนะครับ รักษาเวลานิดนึงนะฮะรักษาเวลานิดนึง
ขอบคุณท่านประธานครับท่านประธานและเพื่อนสมาชิกครับผมแปลกใจ ที่เราได้ทำประชานิยมแล้วทำไมโครงการเจ้าพระยาถึงไม่มีการเปลี่ยนก็
ท่านประธานครับ
คุณไพฑูรย์ครับมีผู้ประท้วงครับ
ขอประท้วงครับผมขอไปห้องน้ำหน่อยครับ
จะประท้วงก่อนหรือจะไปห้องน้ำก่อนนะ
ไปห้องน้ำก่อนครับ
แล้วค่อยกลับมาประท้วง
ได้ไหมครับ
อ๋อได้ครับ
ขอบคุณท่านมากครับ
จริงๆถ้าขอไปห้องน้ำมึงไปได้เลยครับ ไม่ต้องบอกว่าประท้วง นะฮะ
ครับผม
คนเป็นเบาหวานจะบ่อยอย่างเงี้ยนะฮะเชิญนะ ครับเชิญครับคุณไพฑูรย์ครับ
สสอาคมครับจะประท้วงครับ
ปิดไมค์ก่อนนะปิด ครับเชิญครับ
เชิญเลยครับ
เชิญครับ
ผมอาคมนิมิตใหม่ครับกราบเรียนท่านประธานครับ
ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ห้องน้ำไม่มีลูกเหม็นครับ สกปรกมากเลยครับ
เดี๋ยวจะให้ ทางพนักงานดูแลให้นะครับนะฮะอันนี้
ขอบคุณท่านประธานมากครับ
ครับ
ผมสัญญาว่าจะไม่กินเวลาของเพื่อนสมาชิกนะเพราะผมรู้ว่าเวลาของท่านทุกท่านวันนี้
เชิญครับ
มีความหมายมากจะ5 นาทีหรือจะ3 นาที ผมก็ไม่อยากให้ใครมาใช้เวลาของผมเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมขอเข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ
ครับ ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพราะการเสียเวลานั้นมันต้องใช้ไม่ได้กับที่นี่
ดีครับ
เวลาที่ทุกคนจะได้ก็
ท่านประธานครับ
ประท้วง
ท่านประธานครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอนั่งอยู่กับที่ก่อนนะฮะ
ขอใช้สิทธิ์สักนิดหนึ่งครับท่าน
เข้าใจครับเข้าใจคุณขอนั่งก่อนนะฮะ
ครับ
ไม่ผมกำลังจะบอกว่าถ้า
เกินเวลาแล้วครับ
ไม่ใช่ผมกำลังจะอธิบายอย่างนี้ฟังผมนิดนึงนะครับตั้งแต่ผู้อภิปรายนะครับยกมือขึ้นมาเพื่อทำการอภิปราย
ฝากดูเวลาด้วยครับ ครับ
ผมก็รอมุกจากเขาอยู่ นะมีแต่ผู้ประท้วงประท้วงอย่างเงี้ยมุกมันไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะแล้วผมก็รอมุกจากเขาอยู่วันนี้เป็นการอภิปรายมุกกันผมอยากจะ
ตายเลยเล่นตลกไม่เป็น
เชิญผู้อภิปรายครับ
งั้นผมขอใช้เวลาแค่นี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกและท่านประธานขอบคุณครับ จริงผมไม่สบายใจมึงข้างนอกกับกูป่ะ
รักษามารยาทนิดนึงนะครับ